เกิดมาสบายกับหมูสูนี่แหละ ทั้งงัวทั้งหมาขาดจะกินแล้วก็นอน ไผ่หน่อย หน่อไผ่ก็ออกเอาตัวนั้นสองหน่อ แต่สงสัยจะเอาไว้ให้มันเป็นไม้ไผ่เนาะสองสามหน่อ ไผ่หน่อย อันนี้กล้วยตีบ ต้นบักมี่ต้นบักม่วง ต้นกล้วย อันนั้นรถถัง ต้นขี้เหล็ก อยู่บ้านเฮาบ่อึดแต่แนวกิน ทวดก็ปลูกอิหยังหลายอย่าง ปลูกผักปลูกมี เต็ม มามาค่ะพี่น้องมาเกี่ยวหญ้าซอยกัน กินข้าวเช้าแล้วก็มาเกี่ยวหญ้า เกี่ยวหญ้าต้นเนาะมื้อนี้เนาะ ถังเอ้ยอย่าเขาไปเล่นหญ้าแม่เด้อถังมา โอ้ย เหนื่อยอยู่ค่ะพี่น้อง เหนื่อยอยู่ เหนื่อยอยู่ โอ้ย เอิ้นรถถังมาอยู่เป็นหมู่ก็บ่มา คนย้านงู มาแป๊บเดียวก็หนีรถถังก็ได้ เพิ่นน่ะ จั่งแม่นสูนอนสบายใจเนาะถังเนาะ เวียกงานบ่เฮ็ด ถังเอ้ย กินแล้วก็นอน จั่งแม่นสบายแต่สูนี่แหละเนาะ ฮะ เบิ่งเขาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแหน่ จั่งแม่นสูเกิดมาสบายเนาะ เป็นงัวเป็นหมานี่ คนนี่มันลำบากฮู้บ่ เออ เอา อยู่แต่ในคอก หาแต่กิน ข้าวน้ำก็บ่ได้เฮ็ด กับข้าวก็บ่ได้เฮ็ด หญ้าก็บ่ได้หา สบายทั้งหมาทั้งงัว เอ้ย จั่งแม่นบ่สูเนาะ <laughs> เกิดมาเป็นงัวเป็นควายนี่จั่งแม่นสบายเนาะ สมัยซุมื้อนี้ เวียกก็บ่เฮ็ด งานก็บ่สร้าง หาแต่กิน นะ ส่ำกันกับหมาโลด นะ <laughs> อีกแหน่น้อยๆ กินหญ้าสดๆ แบบมีแฮง เอากิน เอากิน เขากินเขาใหญ่เขาออกลูก ไปค่ะพี่น้อง ไปค่ะ พ้อกันวิดีโอหน้า บ๊ายบาย รักษาสุขภาพค่ะ ใผอยากสบายก็เกิดมาเป็นหมาเป็นงัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ บ่ได้เฮ็ดหยังค่ะ แต่กินแล้วก็นอน